หมู่บ้านรามอินทรานิเวศเป็นหมู่บ้านใหญ่และมีความเก่าแก่มากว่า 30 ปี มีการเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพปัญหาของแต่ละช่วงเวลาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งอาจแยกโดยสังเขปได้เป็น ระยะสร้างตัวและต่อสู้ เริ่มจากการก่อสร้างหมู่บ้านโดยบริษัทชอมรพันธ์จำกัด มีสมาชิกเข้ามาอยู่ร่วมกัน แล้วจัดตั้งสหกรณ์หมู่บ้านจัดสรรรามอินทรา ซึ่งในการดูแลมีเหตุการณ์เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินของหมู่บ้านมากมาย โดยกรรมการหมู่บ้านหลายคณะได้ต่อสู้จนสามารถนำทรัพย์สินกลับคืนมาให้กับหมู่บ้าน เพื่อให้สมาชิกทุกท่านได้เป็นเจ้าของ ต้องขอขอบคุณกรรมการทุกชุดที่ได้ต่อสู้มาอย่างเหน็ดเหนื่อยและยากเย็นมาจนถึงทุกวันนี้ ระยะแก้ไขและพัฒนาเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงการบริหารงานหมู่บ้าน จากรูปแบบของสหกรณ์หมู่บ้านรามอินทรานิเวศมาเป็นนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรรามอินทรานิเวศ เริ่มจดทะเบียนขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2549 ภายใต้พระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดิน พุทธศักราช 2543 เพื่อรับมอบทรัพย์สินและจัดตั้งคณะกรรมการในการบริหารจัดการหมู่บ้านและทรัพย์สินของหมู่บ้าน ให้เกิดความยั่งยืนและเป็นธรรม ในรูปแบบของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรรามอินทรานิเวศ รามอินทรานิเวศสถานนามกระเดื่อง เคยฟูเฟื่องเรืองรุ่งทุ่งจัดสรร ร่วมอาศัยหลายสิบปีผ่านเร็ววัน สารพันสารพัดปัญหาตาม ยามเริ่มต้นทนสู้อยู่ไกลโข 7 กิโลรามอินทราหน้าเกรงขาม รถเมน้อยเขียวเข้มดูงดงาม หากจะถามโทรศัพท์นั้นไม่มี บ้านเป็นกลุ่มซุ้มเด่นเป็นสง่า อยู่ส่วนหน้าสระว่ายน้ำเพิ่มราศี สวนประดับรับกันมองเข้าที ล่วงหลายปีหายไปอย่างไรกัน คนจัดสรรปันใจไปเป็นอื่น ที่เคยยื่นสัญญามาแปรผัน สระว่ายน้ำเป็นตลาดโดยฉับพลัน ตึกแถวขั้นทาวน์เฮาส์เกิดมากมาย ความเจริญยังคืบหน้าไม่หยุดยั้ง บ้านคับคั่งจามจุรีมีหลากหลาย สวยริมบึงและอื่นๆเกิดเรียงราย แต่สุดท้ายถนนร่วมเส้นเดียวกัน แนวขอบบ้านด้านหนึ่งคลองเป็นเขต พื้นที่เศษริมคลองจ้องจัดสรร เหนือตกใต้อีสานมารวมกัน รอคอยวันกทม.ตัดสินใจ กรรมการบ้านร่วมใจในอดีต สู้สุดขีดที่สาธารณะกลับมาใหม่ สนามเทนนิสว่ายน้ำคืนทันใด ช่างกระไรแฝงเล่ห์กลหม่นหมองจิต พื้นที่ดินรับกลับมาหลายโฉนด สุดลิงโลดโชติช่วงปวงหมู่มิตร ได้ของมาได้ปัญหามาขบคิด ทบทวนสิทธิ์หมู่บ้านตามกฎหมาย ศึกภายในภายนอกรอคอยท่า ร่วมฟันฝ่าพาบ้านไปให้เฉิดฉาย นับทรัพย์สินหมู่บ้านมีมากมาย รวบรวมหลายสิบล้านบาทประหลาดใจ หมู่บ้านอื่นทั่วไปมีไหมเล่า ผองพวกเรามีพระพรหมชมสดใส สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มบุญดูอุ่นใจ เริ่มวันใหม่ชัยชนะจะมาเยือน มาวาดฝันอนาคตสดใสแน่ มาเผื่อแผ่รักกันสัมพันธ์เหมือน กัลยาณมิตรผูกพันไม่แช่เชือน ร่วมคอยเตือนถูกผิดคิดร่วมกัน กฎหมายใหม่นิติบุคคลบ้านจัดสรร หวังสัมพันธ์มวลหมู่ให้แข็งขัน ร่วมปกครองปรองดองและแบ่งปัน ใช่ขีดกั้นห้ามปรามทุกอย่างไป กรรมการชุดใหม่ใช่จะเลิศ เพิ่งบังเกิดรวมกลุ่มมากันใหม่ ทั้งคนเก่าคลุกเคล้าเข้ากันไป ไม่เท่าไหร่สัมพันธ์นั้นคงดี บริหารงานบ้านอย่างเร่งด่วน ค่อยไต่สวนทวนหาแนวทางชี้ มีแผนงานรับกันอย่างเข้าที ไม่กี่ปีคลี่ปัญหาพาเปรมปรี งานทั่วไปไฟฟ้าความสะอาด ทั้งตรุษศาสตร์ขาดระเบียบบาทวิถี ความปลอดภัยร่วมกันสุขภาพดี พวกเรามีคนกลุ่มเก่าเท่ามากมาย เยาวชนคนสาวหนุ่มซุ่มอยู่ที่ ลงเวทีร่วมกันยังไม่สาย ความสำเร็จรอเราอยู่มากมาย ร่วมทลายคลายทุกโศกวิโยคภัย ความมุ่งมั่นคือพลังมาเผด็จ ทุกอย่างเสร็จสิ้นได้ร่วมแก้ไข สิ่งสำคัญงบประมาณน่าหนักใจ ผองเราไซจ่ายกันหรือยังเอ่ย